เอาแล้วครับขอกราบสวัสดีครับใกล้จะวันสงกรานต์ก็จัดหน่อยแล้วกันนะแม่ มาสักหน่อยแล้วกันนะ พาทุนมาที่เจ็ด เก้าแปดนะแล้วจัด bet ไปสิบบาทฮะ bet สิบบาทก็อือหือเสียวได้แหละนะไปก่อนฮะเออ bet ได้ bet ไปก่อนดูมันสิว่าจะมา จะมาหรือไม่มานะเออ แล้วคิวมาแว่นมาคูณห้าไปแล้วจัดคูณห้าให้เต็มเต็มได้มาสิบสองบาทแล้วยังคูณเจ็ดกันอีกฮะโอ้โหคูณกันไม่ไหว เจ๋งจริงๆฮะแจ๋วจริงๆฮะเออ เราไปกันต่อฮะไปกันต่อ เก้าสิบเจ็ดบาทแล้วกันนะเออเอาขันมาคูณสองไปแล้วจัดคูณสองให้ห่วงยางแล้วยังไงแล้วยังไงยังมีต่ออีก มันเป็นคอมโบสวยๆขอครึ่งหน้ากระดานขอเต็มหน้ากระดานได้เปล่า เออ จะวันสงกรานต์ทั้งทีก็เอา สักหน่อยแล้วกันนะ มาช็อตนี้เป็นยังไงยังยังยังไม่มายังไม่หยุดยังไม่ยัง มาดิมาหรือไม่มาเอาห่วงยางกับปืนฉีดน้ำมาแล้วแว่นตาเอาไว้กันน้ำไปก่อนฮะ เอ คิว สิบมาหมดเออจัดไปครึ่งหน้ากระดานแล้วแล้วยังไงได้มาหนึ่งห้าสี่เท่านั้นเองนะไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก้าวมาสวยแล้วคูณ จัดคูณห้าแล้วยังไงยังไหล ต่อเนื่องอีกคูณแปดไปแล้วแล้วคูณยังไงอีกยังมีต่ออีกหรือเปล่ายังมีต่อกันอีกที่ เค สามตัว แล้วเอาขันไปอีกนะโอ้โห เจ็ดร้อยเลยนะ เออเอามา บอลมาครบเลยอะเนาะอ่าจัดไปรางวัล super mega ครับตานี้เราไปกันต่อแล้วกันนะ bet สิบบาทยังไม่หยุด bet สิบบาทยังไม่พอฮะ bet สิบบาทยังไม่ เอาอีกมา จัดวายมาให้คูณแปดไปแล้วแล้วครึ่งหน้ากระดานมาช็อตนี้มาช็อตนี้ล้างหน้ากระดานไปก่อนฮะล้างล้างบ่อยๆอย่างนี้ก็เสียวแวบแวบเลยนะแม่ จัดไปรางวัล super mega นะ หนึ่งพันหนึ่งนะ จัด bet เพิ่มกันไปฮะ bet ไปเลยดีกว่าหนึ่งร้อยแล้วกันนะอือหือมาทั้งทีก็เอาให้คุ้มสักหน่อยนะเอาไม่คุ้มอย่างนั้น เสียดายแย่เลยอะเนาะเออ จับไปต่อแล้วกันนะ <coughs> เก้ามาสามตัว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาจริงเอาจังไม่เจ๋งแจ๋วนะแม่ มาช็อตนี้เจมาคูณสี่ไปแล้วแล้วยังไงต่อจัดไปร้อยแปดสิบแล้วช็อตนี้หนึ่งพัน เก้าพัน <laughs> เออ เออ อือหือช็อตนี้พูดไม่ออกเลยครับรางวัล super mega หนึ่งหมื่นหนึ่งนะ แม่ ไป ไปกันต่อที่ เก้าแล้วขันมาอีกคูณสามไปแล้วคูณยังสิบมาสิบไม่มาช่องสามนะมันน่าเสียดายแย่เลยสิบมานี่หูย ไอ้นั่นเลยนะใส่ยั้งเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ แล้ว scatter ตัวสุดท้ายฮะจะออกหรือไม่ออกจะเข้า free game หรือไม่เข้า free game อีกแค่สามหมุนเท่านั้นเอ้ย อีกแค่สามช่องอีกแค่สามช่อง <laughs> อ่ามันพูดผิดพูดถูกก็ อืม ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะอืม เอาที่สิบมาแล้วคูณแปดมาเอาไปแปดสิบบาทแล้ว free game ยังไง แล้ว scatter จะมาหรือเปล่ายังไม่มาเหมือนเดิมฮะ เออเออมันรอลุ้นกันต่อไปฮะ เสียแวบเลยนะเสียแวบเลยนะ free game ก็ไม่เข้าอยู่ดี free game เข้ายากเข้าเย็นกันเหลือเกิน เก้าพัน ฮะรางวัล super mega เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมพอได้พอครับพักได้พักดีกว่านะอ่าสำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลานะสวัสดีครับ